วันนี้อยู่กับคอนเทนต์ทำนายนิสัยคนดังจากวันเดือนปีเกิด ถึงคิวของผู้ที่เกิดวันที่ คนคนนี้มีโลกส่วนตัวสูงนะครับ เป็นคนที่แบบ ชอบทำอะไรคนเดียว คิดคนเดียวทำคนเดียว รับผิดชอบคนเดียว แล้วเป็นคนที่เหมือนรอคอยอะไรบางอย่างในชีวิต จะรู้สึกว่าเหมือนชีวิตเขาไม่ complete อ่ะเขายังรอคอยอะไรบางอย่างที่จะมาเติมเต็มเขาอยู่ แล้วเขาเป็นคนที่ละเอียดมากรอบคอบมาก บางทีอาจจะจู้จี้จุกจิก หรือว่าอาจจะพูดจาบางทีแบบขวางหูอ่ะพูดจาพูดตรงเกินไปหรือพูดขวางหู หรือบางทีพูดไม่ค่อยมีแก่นสารทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยอยากฟังคำพูดเขาเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าเขาพูดดีพูดได้ไหมพูดได้ แต่ว่ามันเสียที่ปีเกิดนิดนึงมันเป็นปีละกาปีไก่บางทีมันอาจจะมีการเหมือนไก่ขันนะเนาะบางทีก็ไม่ค่อยเข้าหูเราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเกิดวันศุกร์นะครับก็จะเป็นคนที่มีในเรื่องของความสุนทรียะครับเรื่องของการกินเล่นเที่ยวดื่มหรือว่าใช้ชีวิตแบบมีสไตล์ที่แบบมันต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะบางเช่นแบบชอบกินอาหารแบบนี้ชอบภาชนะใส่อาหารแบบนี้ชอบห้องแบบนี้สีแบบนี้โทนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีคนที่มีศิลปะนะครับในการใช้ชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องก็ผมจะบอกได้ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบความรื่นเริงอ่ะความบันเทิงใจการให้รางวัลตัวเองการให้รางวัลชีวิตทำอะไรเขาจะรู้สึกว่าเขาจะเซตตั้งเป้าไว้ว่าถ้าเขาทำได้เท่านี้แล้วเขาจะมีการให้รางวัลตัวเองส่วนรางวัลของเขาคือแบบไหนอีกเรื่องนึงด้วยความที่ วันเดือนปีเกิดเนี้ยข้อเสียผมมีอย่างเดียวคือเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียวเยอะต่อให้เขามีคนรอบๆตัวแต่ความรู้สึกคือเหมือนเขาแบบสู้คนเดียวทำคนเดียวรับผิดชอบคนเดียวแล้วก็เหมือนรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ที่แบบ มันไม่มาสักทีอ่ะหรือว่ามันอาจจะมาแล้วแต่มันยังไม่ใช่อ่ะก็ยังคือเขาจะมีการรอคอยอยู่ครับแค่นี้ไปดูกันซิว่า เบื้องหลังนะครับวันเดือนปีเกิดนี้คือคนดังท่านไหนนะครับ ตรงไหมครับทุกแฟนคลับ ถ้าแฟนคลับของ Beyoncé ช่วยบอกผมทีว่า ตรงไหมกับที่ผมพูดนะครับเป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียวคิดคนเดียวทำคนเดียวนะครับหรือเปล่าแล้วก็เป็นคนที่พูดจาบางทีเป็นพูดจาจิกกัดหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าเพราะว่าบางทีมีการไอ้นี่เกิดขึ้นแต่เขาเป็นคนที่อย่างผมบอกไปแล้วเขาเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีเป็นคนที่ใช้คำพูดดีเรื่องของการร้องการอะไรอย่างนี้มันบอกไปแล้วแล้วก็เป็นคนที่สุนทรียะสรุปว่าที่ผมพูดมาเนี่ยตรงหรือไม่ตรงนะครับแฟนคลับของ Beyoncé ช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างทีนะครับแล้วก็คนที่เกิดวันเดือนปีเกิดเดียวกับ Beyoncé นะครับช่วยบอกผมทีว่านิสัยคุณเหมือน Beyoncé ไหมหรือนิสัยคุณเหมือนกับในคลิปที่ผมบอกไหมใช่ไม่ใช่ยังไงคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ